ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ เอ่อ เจ้านี้ผมมีเมนูนะครับ เป็นผักกาด พอดี พอดีได้ผักกาดมาจากสวน คนรู้จักเขาให้มาครับ ก็เลยจะเอามาแกงนะครับ เป็นผักกาดคินนะครับ ผักกาดนี้มันจะ ถ้ากินสดนี่มันจะคิน มันจะเหมือนวาซาบิ คินแล้วขมๆครับ แต่ว่าเวลาไปแกงนี่จะหวานดี แกงซุปก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ผักชี แกงผักกาดเมืองเขานี่สูตรลุงเด่นก็จะมีอ่าพริก จะไคร้หอมแดงหอมขาวกะปิครับ ครับ ก็ใจปลาสดๆปลานาเขานี่ครับ เดี๋ยวก็เอาเนี่ยไปตำกันเนาะตำจนละเอียดนะครับ ใส่ใส่จะไคร้ไปหัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะตำนะครับ แกงเมืองๆครับ ของกินเมืองๆครับวันนี้ ครับ ก็เอาพริกแกงไปตำให้ละเอียดเลยครับ พริกแกงผักกาดนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ครับ ตำจนละเอียดแล้วครับ แกงผักกาดเมืองนี่มันมีสองสูตรนะครับ ถ้าสมมุติว่าแกงใส่เนื้อ ใส่งัวใส่ไก่ ใส่เนื้อนี่ก็จะใส่พริกใจพริกแห้งนะครับ แล้วก็ใส่บะแควนเครื่องเทศครับ แต่ถ้าแกงใส่ปลาสดก็จะใช้พริกดิบนะครับ สูตรนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตั้งน้ำร้อนเลย ครับ หลังจากที่น้ำเดือดเราก็จะใส่นะครับ พริกแกงลงไปเลย ใส่พริกแกงไปเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึง ใส่พริกแกงลงไปครับ เดือดแล้วครับ น้ำหม้อมันร้อนอยู่แล้ว ก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ ปลากับมะเขือส้มมะเขือเทศครับ คือ ต้องคนอย่างครับ รอมันเดือดแป๊บนึง ครับ น้ำก็เดือด เดือดได้ตีนะครับ พอน้ำเดือดผมก็จะใส่ผักกาดเลยไปเลยครับ ผักกาดนี่นี่มันลำดีครับ ผมว่ามันเป็นผักกาด ผักกาดเมืองครับ ผักกาดคินๆนะครับ แต่เวลามาแกงกันหน้ามันหวานดี ใส่ผักกาดลงไป ของกินเมืองก็เงียบมันยากครับ ทำง่ายๆ ไปอยู่ถิ่นไหน ไปอยู่ที่ไหนต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัดก็อยากกินของกินเมืองเขาครับ โอ้ ผักเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวรอมันโดนความร้อนแป๊บหนึ่งครับ ครับ รอมันเดือดแป๊บหนึ่งครับ ก็ใกล้จะสุกแล้วครับ ผมก็เติมเครื่องปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็เวลาใกล้สุกต้องคนเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลามันจะเละ ปลามันจะแหลวครับ ครับเดือดนะครับ ถ้ามันอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามันสุกมา ผมก็จะใส่เนี่ยผักจีนะครับ แล้วก็พร้อมกินเลย นี่แกงใส่ปลาเมืองนะครับ <coughs> ปลาริมนี้ผมไปสูบมาวันก่อนครับ สุกแล้วครับ ตอนนี้ก็รอสักกำครับ สดน้ำมันร้อนครับ กินกับข้าวมันง่ายครับเนาะ ครับ เดือดได้ตีผมก็จะปิด ปิดเตาเลยครับ ปิดเตาแล้วครับ อืมควัน พอปิดเตาเสร็จก็จะใส่นี่นะครับ ผักจีครับ พอปิดเตาแล้วใส่ผักจีลงไป มันจะได้หอมนะครับ คนเบาๆ เดี๋ยวปลามันจะเละ ครับนี่ก็ พร้อมกินได้เลยเดี๋ยวผมตักมาพอครับเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แกงผักกาดเมืองสูตรลุงเด่นนะครับเนาะ ก็ใส่ปลาบ้านๆครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเจ้านี่ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ลองทำดูนะครับก็โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับแกงผักกาดเมืองครับ